มา อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ หรือเปล่า
มื้อนี้ทีมงานช่างเก็บเล็มของเก่า เอามาเฮ็ดประโยชน์ครับ บางท่านเรียกว่า ดี ไอ วาย โดยการดัดแปลงตัวนี้ครับพาเลทแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ที่เขาแถมมากับ พัด อ่า กับแผงโซลาร์เซลล์เนาะเป็นตัวห้องแผงโซลาร์เซลล์ ก็เรียกว่าที่เฮ็ดเป็นเตียงหม้องนั่งกินข้าวยามเช้ามีแฮงนะครับ เศษเหล็ก จาก เหล็กที่เหลือจากการตัด การเฮ็ด โครงรับแผงโซล่านะครับ ก็เลยมาดัดแปลงเฮ็ด เป็นขาเตียง
อะไรวะคุณ
ตัวนี้เป็นไม้พื้นเก่าๆนะครับ เก็บมาจากงานก่อสร้างได้มาแผ่นหนึ่งสภาพสมบูรณ์ที่สุดแผ่นนี้ เสียไม่แผ่นพื้นนะครับ แผ่นพื้นปูนั่งปูนอนนี่แหละถ้าล่างปูนบ่ออกก็สิเอา เสื่อน้ำมัน มาปูทับนะครับ
ก็ถึงเตะหัว ปักปักเขา ตัวยิ่งขานี่ทุกคน
เมื่อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดับโดดเลยจ้ะ
เกี่ยวเขาเนาะหาเกี่ยวเขาได้ไรพี่ หาหกสาม ดูหลายที
นี่วันผม ครับ
เลื่อนจักสิบเส้นนี่เนาะ
ไม่เดียวเลย
อืมสิบเส้นก็โอเคอยู่
เอาต่อว่าดีกันตัว
ใส่ความทอกันมัน
เดี๋ยวนั้นยิงเข้าลืมเข้า เดี๋ยวมัน
พอดี
ไปสวัสดีนะเดี๋ยวห้องหาน็อตอีกก่อน
ยิ่งมันจมแล้วก็โป้โป้โป้วันมันมีสีโป้อยู่
โอ้
โป้หัวน็อตเนาะมันเรียบเอ้ยบ่เห็นหัวตะปู เอา นี่สีนี่ สมัยโบราณมันคันมือเอาเลยเนาะ แต่ว่าเพราะมันมีแนวยิงนะ